กลุ่มดาวมังกรอยู่ตรงข้ามกับกลุ่มดาวราศีปู กลุ่มดาวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ทางทิศใต้ อยู่ระหว่างกลุ่มดาวคนถือหม้อน้ำและกลุ่มดาวราศีธนู กลุ่มดาวนี้ไม่มีดาวที่สว่างสุกใส พอที่จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆ แต่ถ้ารวมกลุ่มกับกลุ่มดาวนี้ ทั้งกลุ่มจะเข้าด้วยกัน จะเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยม ฐานโค้ง กลุ่มดาวนี้จะเห็นอยู่บนเส้นที่ลากจากทิศเหนือผ่านกลางฟ้าไปยังทิศใต้ ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่สว่างไม่มากอย่างน้อยเก้าดวง เรียงตัวกันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านโค้ง มังกรตัวนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก มังกรเป็นสัตว์ในเทพนิยาย ซึ่งเดิมมีรูปร่างเป็นแพะ แต่ต่อมาได้กลายร่าง โดยมีส่วนบนเป็นแพะ ส่วนหางเป็นปลา จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แพะทะเล เวลาที่เห็นดาวนี้จะอยู่ในเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์จะมองไม่เห็น เพราะขึ้นและตกพร้อมกับดวงอาทิตย์ เมื่อเวลาสามทุ่มในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนั้น กลุ่มดาวนี้นักดาราศาสตร์ได้จินตนาการเห็นเป็นมังกรหรือแพะทะเล คือมีส่วนหัวเป็นแพะ ส่วนหางเป็นปลา กลุ่มดาวนี้มีความสำคัญต่อนักดาราศาสตร์และนักภูมิศาสตร์มากเหมือนกัน เพราะกลุ่มดาวราศีมังกรเป็นกลุ่มดาวที่เราเอาชื่อเรียกมาจากแถบเส้นรุ้งที่ ยี่สิบสาม องศาใต้ ชื่อเช่นนี้ เพราะฤดูร้อนของทางซีกโลกฝ่ายใต้ หรือฤดูหนาวของประเทศทางซีกโลกฝ่ายเหนือเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ปรากฏเข้ามาในกลุ่มดาวนี้